ตั้งลำ เหลือ ก็แจ้ มาแล้วก็แจ้
สวัสดีครับ
โอ้ยลุด เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวหุบเขากันนะครับ หน้าเอือดมากเลยนะครับเพิ่งล้างรถเสร็จ <laughs> ไป มาแล้วก็แจ้ จริงๆวันนี้นับว่าเป็น นวัตกรรมใหม่ของยูสมายคาร์นะครับ ซึ่ง นานๆทีนะครับจะเจอของแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะพาไปลุย หุบเขากันนะครับ เพราะว่า พี่ขวัญเพิ่งซื้อรถมาคันหนึ่ง นะครับแล้วบังเอิญว่ามันมีของเล่น <laughs> มันมีของเล่นนะครับเมื่อกี้นะครับบอกพี่เอ็มว่าจะพารถไปลุยหน่อยนะครับพี่เอ็มทำหน้าแย่ๆนะครับ <laughs> นะครับเจอพวกเรานะครับเละครับเละแน่นอนเละเทะนะครับ ไม่รู้ไปได้หรือเปล่านะฮะอ่ะให้ดูทางก่อนนะครับ อ๋อ ลอย ดู อะไรนะ หลุมเป็นหลุมนี้ใช่ไหม เราพา เขาเรียกว่าอะไรเดีย มันเป็น option ของมันอยู่แล้วนะครับต้องพามาลุยเนี่ย
ครับ ผม
four wheel ต้องสมชื่อหน่อยนะครับ four wheel ไม่ใช่ว่าที่ขับในเมืองเล่นเล่นได้นะครับมันต้องขับแบบนี้นะ ตอนนี้เราอยู่ในรถอะไรพี่ขวัญ อู้ เบรกกินดีมากเลย ตอนนี้เราอยู่ในรถอะไรพี่
วันนี้เราก็มากับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ตลาดอีกรุ่นหนึ่งนะ
ครับผม
Mitsubishi Triton All New Mitsubishi Triton
หน้าเป็นโฉมนิวหน้าแรก
ใช่ปี
ใช่ไหม
15 ครับผม
ปี 15นะครับหลังจากที่ ไททันตอนนั้นอ่ะ
ครับ
ไททันตัวที่เขา ขายดีกันในช่วงนั้นอ่ะนะครับก็เลยผลิตตัวนี้ออกมานะฮะเป็นตัว
ใช่ครับผม
New Triton นะครับ
ครับผม
ซึ่งถามว่า option ผิดกับตัวเก่าเยอะไหมพี่ขวัญสำหรับพี่ขวัญเอง
ก็ ผิดก็พอได้อยู่นะ เรื่องเกียร์เรื่องอะไรก็
ออปชั่นใหม่ๆ
แตกต่างถือว่าแหวกแนวมาจากตัวเก่าเลย
ก็รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าหมดแล้วเนาะ
ครับ
หมุนเอานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในดงเขาแล้วนะครับ
<laughs>
เบรกกินดีมากเลยพี่ นี่ เราอยู่ในหุบเขาแล้วนะฮะบังเอิญว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีโฟวินด้วยครับ ผมก็เลยจะพามาหวด ในดงนะครับ เป็นไงเป็นลานกว้างๆนะครับที่สวยมากนะครับ
น้องแบงค์ซื้อไว้เมื่อไหร่
ซื้อไปนานแล้วครับไม่ใช่ผมนะ
<laughs>
มีบ่อน้ำด้วยพี่เดี๋ยวลุยๆนะ
โอเค
มันมีโฟวินคันเดียวแต่ว่าถ้าเกิดจมนี่ก็คือไว้นี่แหละนะฮะ อ่ะเดี๋ยว
ที่ล่มเลย
ผมให้ พี่ขวัญ ลองรถดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ขวัญเนี่ยก็เคยขับโฟวินมาใช่ไหม
ครับ
ผมเองอ่ะผมยังไม่ค่อยได้เล่นโฟวินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้พี่ขวัญเป็นคนลองดีกว่าว่าสมรรถนะของเจ้า Mitsubishi New Triton ตัวนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของออปชั่นก่อน
โอเคคันนี้เป็น
นะ
Triton Auto 4ตัวท็อปสุด
นี่ Auto Four
ครับผมตัวท็อปสุด ภายในก็ง่ายๆเลยพวงมาลัยหุ้มหนังฟังก์ชันซ้ายฝาเออ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาครับผม
นะครับ
เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ
นี่ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านี่
ครับผม
นะครับส่วนฝั่งคนนั่งก็ปรับธรรมดา
ใช่ที่ว่าแหวกแนวมาเลยน้องแบงก์ก็คือกดปุ่มสตาร์ท
นะฮะ จ้าเอ นี่ไง เป็น keyless นะครับนี่คือกุญแจของมันนะครับก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกุญแจ
ใช่ครับผม
Mitsubishi Mirage นะครับ
ครับ
ดูโหลๆหน่อยแต่ก็ดูดีนะฮะนะครับดูดีดูดีนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว ไปลองอันนี้ก่อนดีกว่า ผมให้พี่ขวัญเปิดเลยเดี๋ยวผม ไปนั่งฝั่งนู้น นะครับเดี๋ยวให้พี่ขวัญเป็นคนขับโฟนะครับลองทั้ง four high นะครับแล้วก็
ครับ
four low ดูนะครับว่าสมรรถนะของเจ้าคนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับไปครับ
ปีนเขากันหน่อย
ปีนเขานะปีนเขานะครับ ดูโฉมหน้าก่อนนะครับตัวท็อปนะครับ มีไฟหน้า Daytime Light Running ให้นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวสูงนะตัวสูง4ประตูนะครับมีคิ้วล้อนะครับด้านหลังเขียน 4x4 นะครับ
ชึ่ง ก็ เครื่องมืออำนวยความสะดวกนี่โอเคเลย เบาะนั่งปรับไฟฟ้าล็อกคันเร่งได้
มี cruise control ใช่ไหมพี่
ใช่ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมีระบบกันลื่น
ครับผม มีระบบการเล่นเท่าไหร่ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ ที่มาแบบ top ๆเลยก็คือกดปุ่มสตาร์ท
ครับผมแล้วก็มีหน้าจอนี่ให้ตัวนี้นะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวพี่ขวัญสอนเลย บางคนเนี่ยเล่นออโต้ที่เป็นเล่นเป็นแบบ เกียร์ธรรมดาที่เป็น four wheel น่ะพอเป็นเกียร์ออโต้ปุ๊บบางคนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องขับก่อนไหมมันถึงจะไปได้ต้องอะไรก่อนไหมมันถึงจะไปได้นะครับ
ครับ ก็ หลักๆเลยนะครับให้อยู่ในเกียร์ N นะครับผมแล้วก็ 4 4 High นะก็หมุนมาได้เลย
หมุน แล้วก็หน้าจอมันจะกระพริบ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 
ใช่
นะฮะ
กับพริบเมื่อเราเข้าเกียร์ D
ครับเข้าเกียร์ดีป้าบ
เดี๋ยวเราลองขับไปดู
มันก็จะดังตั้งไฟกระพริบหยุดแล้วนะฮะสังเกตดู
ใช่ อันนี้ก็คือ 4 wheel ทำงานนะครับผม
โฟวินนะฮะ
4 High ทำงานนะครับผม
ดูเสื้อมันจะตะกุยขนาดไหน โอ้ยร้อยโอ้ย นะครับจะสังเกตดูนะครับในส่วนของรอยนะครับรอยล้อนะครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพี่เวลาขับ 4 High
มันก็จะแข็งๆนิดนึงเพราะว่าขับเคลื่อน4ล้อ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาลอง 4 low ดีกว่า 4 low ก็คือวางมาที่เกียร์ N ก่อนนะครับ
เกียร์ N นะครับ
แล้วก็กดปุ่มลงไปแล้วก็หมุน
มันบอกให้ push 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 นะฮะก็คือหมุนตัวนี้จับตัวนี้แล้วก็กดลงไปนะครับ
ครับผม ใช่ ครับแล้วก็ 4 low ก็ฟ้องทำงาน
สัญลักษณ์ 4 low ก็ขึ้นทันที
ใช่ครับผม
นี่นะครับอ่ะ ต่อฮะ ดูหนักๆนะพี่นะ สังเกตดูเสียงล้อหลังนะ จิกดีมากนะพี่วันบอก <laughs> มัน <laughs> นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะการทำงานของมันนะครับ
ก็ ใช่ครับผม แล้วก็ตอนปลดเกียร์ turn เกียร์ก็กลับมาเกียร์ N นะครับผมแล้วก็กดลงไปแล้วก็หมุนกลับมาทีละล็อก
ครับผม ครับผม
มันก็จะหมุน ก็ถ้าขับปกติก็ 2H
2H
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวเราลองเกียร์
อันนี้เกียร์นี่คือเป็นขับ2ธรรมดาแล้วนะฮะ
ขับสองธรรมดา
นะครับเมื่อไฟหาย
ไฟก็จะดับ ใช่
แสดงว่าฟังก์ชันนั้นถูกปลดล็อกไปแล้ว
ครับผม
นะครับแต่โดยปกติเนี่ยตัว 4H สมมติว่าเราใช้เกียร์ D อยู่นะครับกำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับถ้าเกิดเราใช้เกียร์
ครับ
D อยู่เราสามารถ เข้า 4H ได้เลยไหม
4H เข้าได้เลยครับผม
นะครับ
เข้าได้เลยแต่ว่า 4 Low เนี่ยยังเข้าไม่ได้นะ
ใช่ 4 low เข้าไม่ได้นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณจะเล่น
ต้องจอดก่อน
4 low
ครับ
คุณต้องจอดรถ
ใช่
เข้าเกียร์ N นะครับคุณถึงจะหมุนฟังก์ชันนี้แล้วฟังก์ชันนี้จะทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดคุณขับรถอยู่แล้วแบบว่าเฮ้ยอยากขับเคลื่อนสี่ล้อว่ะรู้สึกว่าถนนมันลื่น
ใช่ครับ ครับผม ใช่ ครับผม
นะครับคุณก็ใช้ความเร็วต่ำๆหน่อยก็ได้สัก 60 นะ60
ใช่ ใช่ครับ
40คุณก็หมุนเลยนะครับมา 4 High ปั้ง
ใช่
นะครับ
ครับผมก็ทำงานได้เลย
เมื่อฟังก์ชันทำงานนะครับสัญลักษณ์สีเขียวที่หน้าจอเมื่อกี้เนี่ยก็จะบอกนะฮะว่าทำงานแล้ว
โชว์ ครับผม
นะครับอ่ะส่วนอื่นนะครับในส่วนของฟังก์ชันโดยรวมนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด 2 ใบแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับ2 ใบเป็นฝั่งคนขับฝั่งคนขับฝั่งนี้นี่ฮะแล้วก็นี่ฝั่งคนนั่งฝั่งนี้
แล้ว ครับผม
นะครับแล้วก็
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงนี่
ก็มีแผนที่ให้
กดเลย กดเลยกดดูมัน ไป นะมีเนด้วยนะฮะ
ห้วยทรายขาวอยู่ไหนไป
ห้วยสายอยู่นอกนี่ห้วยทรายเข้า นะฮะ เป็น จอติดรถนะครับมิตซูบิชินะครับตัวนี้ติดรถ
ใช่ครับผม ครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดของมิตซูนะ
นะครับตัวท็อปสุดก็คือมีเนให้
ครับผม
นะครับที่เหลือก็จะเป็นฟังก์ชันปกติในส่วนของพวกนี้นะครับ
ลา
ไฟตัดหมอกอยู่นี่
ใช่อันนี้ไฟขอทาง
ไฟก่อทาง
ส่วนระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้
ไอออโต้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับผม
โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีพวก USB นะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของให้
ใช่ ครับผม
นะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นโดยรถปกติทั่วไปนะครับ
ใช่ครับผม
ภายในผมไม่ชอบอย่างหนึ่งพี่
ว่า
มันรู้สึกเกะกะแล้วก็ใช้งานยากไม่ใช่เกะกะมันรู้สึกใช้งานยากนะครับ
คือ
ก็คือเกะตัวนี้
<laughs>
นะครับ
ใช้งานยาก
ใช่เอา
นี่ไง
เป็นไง
<laughs>
คือมันต้องทรงมากอะถ้ากด
อ่า
ไม่ลงว่ะ
ครับผม
คือมันต้องกดแล้วก็ค่อยๆปล่อยเหรอพี่
ครับ
ใช่เหรอพี่
กดแล้วก็ดึง
ไม่ลงอ่ะ อ๋อ กดปุ๊บนะฮะแล้วก็เอานิ้วเขี่ยไปนี่หน่อยนึงแล้วก็ดึง
<laughs>
คือมันลำบากมากอ่ะคนอื่นเพื่อนเขางัดแต่นี่ถ้ากด
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานมันบ่อยอะน้องเบงนะ
ใช่ไม่ได้ซีเรียส มันดูขัดหูขัดตาเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ครับผม ครับ
นะครับอันนี้ในส่วนของช่องเก็บของนะฮะมีแมสอยู่ด้วยนิดนึง
ช่อง ช่องเก็บของกว้างขวาง
กว้างขวางนะฮะ
ครับก็คือรถคันนี้เพิ่งเข้ามา
ดูเรือนไม้หน่อย
งานใหม่เล็กมา
เรือนไม้ก็ค่อนข้างที่จะทันสมัย
ใช่เลขไมล์อยู่ที่138,915 กิโล
รถปี 2015
ครับผม ราคาป้ายแดงก็ประมาณล้านต้นๆนะ
ล้านแสนไหมวันนั้นดู
ใช่ล้านต้นๆล้านต้นๆ
ประมาณล้านแสนนะครับล้านหมื่นล้านแสนนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าเรา ขายที่เท่าไหร่
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ข้างนอกอีกทีนึงก็ได้นะครับดับเครื่องเลยพี่
โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก่อนว่าเป็นยังไงเขามีอะไรให้มาบ้าง
ได้ จัดไป ดับเครื่องเลยก็ได้พี่ เปิดฝากระโปรงเลย ไม่ใช่ นั่นนะมันแอบหน่อยนะมันแอบหน่อยนะครับ ดูรูปทรงรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ก็จะเป็นหน้าใหม่นะครับกระจังหน้าโครเมียม
ใช่
พร้อมกับไฟ Daytime Light Running เมื่อกี้นะครับที่เปิดให้ดูนะครับจะเป็นชุดนี้
ครับผม ใช่
นะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นไฟลูกแก้วนะครับไฟโปรเจคเตอร์
ใช่ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ถ้าล็อกรถก็คือ
นะฮะ ปรับกระจกได้ด้วย
กุญแจก็จะพับกระจก
นั่นไงนั่นไง
ก็คือมันจะบอกว่าเราล็อกรถแล้ว
มันจะเป็น
ใช่
signature ของมิตซูเลย
ใช่ครับผม
นะครับได้เกือบทุกรุ่นนะครับ
หรือไม่ก็ เก็บกุญแจไว้ในกระเป๋า
ครับผม
แล้วก็
มีทัชแพดให้นะครับที่มือเปิด
ใช่ เปิดประตูได้เลย
ก็ใช้งานได้เหมือนกัน
หรือไม่ก็กดล็อกง่ายๆครับผม
ครับผมก็อำนวยความสะดวกความสบายนะครับไล่มาดูด้านข้างอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นรุ่นยกสูง
ใช่
ถามว่าดูยังไงเป็นรุ่นยกสูง นะครับจริงๆอ่ะมันสูงอ่ะมันสูงชิบหายเลย
<laughs> ใช่
นะครับมีซุ้มล้อให้
ครับ
มีบันไดข้างให้
ครับผม
นะครับอันนี้ก็คือดูง่ายๆเลยว่าเป็นตัวยกสูงนะครับ
ใช่ครับผม
ไปเดินดูด้านหลังหน่อย ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลของ Mitsubishi นะครับ
ด้านหลังมันให้อะไรมาบ้างรู้ไหมกันชนท้าย
ด้านหลังให้กันชนท้ายมาให้นะ
ก็ไฟท้ายก็แหวกแนวมาเลยนะครับก็เจาะลึก เข้าไปถึง body
ครับผม
ให้รูปทรงที่สวยงามแล้วก็มี กล้องมองหลัง
มีกล้องถอยให้
ใช่ครับผมก็คือชัดเจนแล้วก็
นะครับ
เอกลักษณ์ของมันก็คือ ไฟดวงที่สามครับ
ไฟเบรกดวงที่3 อยู่ที่ฝาท้าย
มันจะฝังอยู่ใน body เลย
ถ้าเกิดเปลี่ยนนะฮะคุณก็ต้องแกะลือนะครับ
หรือ
กระบะกว้างมาก
ครับผม
ไม่ใช่กว้างสูง
ก็คือ
กระบะท้ายสูง
เป็นรถอเนกประสงค์ที่ว่า
ครับ
นั่งด้วยบรรทุกของได้เยอะด้วย บรรจุคนได้ตั้งห้า ขั้นต่ำผมว่า
5 คนนะฮะ
ด้านหน้านะ
ด้านหน้านะด้านหลังนี่แล้วแต่ทุกเลยนะถ้าตำรวจไม่จับนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ดูดีนะฮะดูเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Triton ตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ
สี่ให้ไว้
อะไรนะ
2.4
ไมเวกนะครับผมอ่านว่า
อ่าใช่
MI เวก เขียนอ่านยากชิบหายนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
<laughs> รถโลกร้อนดีเซล
รถโลกร้อนดีเซลนะครับ
โอเคน้องแบงค์ให้ถ่ายให้ดูองค์รวมหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราได้มาดู body กันว่าเป็นยังไง
ได้ครับพี่ นี่เลยแบบนี้เลย สวยมากดูดีนะครับดูดีดูดี เป็นเอกลักษณ์ตัวนี้ที่ผมเคยเห็นพี่เขาเอาไปใส่หน้าเป็นปาเจโร่โคตรสวยเลย
อ๋อ เปลี่ยนหน้าใหม่ใช่ไหม
นะครับ ใช่เป็นปาเจโร่อันนี้ปาเจโร่ที่ว่าออกมาตัว MY 17หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับผม
นะครับ
โอเคนะครับผม
สวยมากนะฮะนี่ก็คือสภาพ body เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่นะพี่
2.4
2.4 4 wheel
ครับผม
นะครับก็ เครื่องตัวใหม่
ใช่
แรงแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ
ใช่ครับผม สำหรับรถคันนี้ ตั้งแต่วันที่แรกซื้อเข้ามาก็ดูองค์รวมมาแล้ว
ครับผม
รถคันนี้มีถอดฝากระโปรงหน้า
พูดง่ายๆเลยรถมีตำหนิ
ใช่แต่ว่าฝากระโปรงหน้าเดิม
ดูยังไงพี่ขวัญ
ก็มีน็อตขยับมา
ไหนไหนไหน
น็อตขยับรอยน็อตเนี่ยมันจะขยับมา แต่ว่ามอกยังอยู่มอกโรงงาน
หมอก่อนนะครับเมียกวักยังอยู่นะครับ
ครับ แล้วก็ซีลฝากระโปรงยังคงเดิม ไม่มีแบบ คดเคี้ยวหรือว่า
ครับผม
ขึ้นรูปมาใหม่
ครับ
เดิมตลอด
ดูซีลนะครับดูรอยกลมของรู
ครับ
นะครับรอยปั๊มของเหล็กที่นูนที่เว้าที่เป็นโค้งๆต่างๆนะครับยังคงรูปแล้วก็ฝากำโปรงด้านในยังด้านอยู่
ใช่ครับ ครับผม ใช่
นะครับพี่ขวัญพิสูจน์มาแล้วว่า คันนี้ทั้งคันมีรอยแกะแค่ที่ฝากระโปรง
ใช่ครับ
เท่านั้นนะครับแล้วก็
เพราะว่า ถอดมาทำสี
ถอดมาทำสีนะครับแต่ถ้าถามว่ากลัวว่าด้านหน้าจะชนมาไหมให้ดูด้านหน้านิดหนึ่งพี่
ใช่ครับผม
ส่องยังไงพี่
โอเคก็ให้ดูไฟหน้าเลยว่ามีรอยถอดไหม
ดูไฟหน้านะครับชนหน้ามาไหมวะ
ไฟหน้าไม่มีรอยถอดถ้าถอดน็อตมันจะออกแนวอะไรอะ
คือมันเป็นรอยอะ
ใช่แนวเป็นรอยหน่อยอะ ยังเดิมอยู่
ครับผม
ดูด้านใน
นะไม่มีรอยขันไม่มีรอยทั้งสิ้นนะครับ
ครับ แก้มก็ยังไม่เคยขยับ
นะครับ
ส่วนแขนหน้าขวา
RH นะครับ
ยังอยู่
ยังอยู่นะฮะดูฝั่งนี้นะครับ
แขนหน้าซ้าย
แผ่นหน้าซ้ายอันนี้ LH นะครับเล็บซ้ายไรขวา
ครับผม ใช่แล้วก็คานหน้าก็ยังไม่เคยขยับ
นะครับ
ครับผม ส่วนกระจังหน้าก็ยังไม่เคยถอด ครับผม
สรุปว่าก็แกะฝามาเฉยๆ
ใช่ครับผม
นะครับในส่วนของบอดี้อย่างที่บอกว่าเดิมจริงๆนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าพี่ขวัญตีเก็บงานไว้ด้วยมีอะไรบ้างพี่
ครับผม ที่เก็บงานไว้ก็มันจะมี ประตูหลังเนี่ย ประตูหลังซ้ายมีรอยบุบอยู่นิดนึง แล้วก็
เก็บงานด้วยกันรอยเฉียวนะครับ
รอยถลอก
รอยเฉียวรอยถลอกมานิดนึงนะครับฝั่งนี้แล้วก็
ประตูหลัง
รอยลักยิ้มเอ้ยไม่ใช่ไม่ลักยิ้มนี่รอยข่วนมาหน่อย
ครับผม
นะครับ แค่นั้น
ใช่
นะครับแค่นั้นนะครับรถคันนี้เพิ่งรับมาเมื่อประมาณวันเสาร์
ครับผม
นะครับก็ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ QC เลยซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าพี่ขวัญเป็นคนดูรถเอง
ด้านหน้าก็คือเดิม
นะครับ
เดี๋ยวมาดูประต
ครับผม
ูหน้าซ้ายเปิดออกมาก็ไล่ดูซีลตลอด
ครับ
ตอนซื้อเข้าเราก็ดูแบบนี้นะครับผม
ครับผม
เราก็ดูว่าจอ กลอนประตูเนี่ยเคยถอดหรือเปล่า น็อตประตูเนี่ยเคยขยับหรือเปล่าน้องแบงค์ถ่ายให้ดูหน่อย น็อตประตูนี่เคยขยับหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ไล่มาดูจอประตู ว่า
โอ้โหดูเม็ดอาร์คสิครับ
เป็นยังไงกันบ้าง ครับผม
ดูเม็ดอาร์คนะฮะที่มันชัดนะครับ
ก็คือฝั่งนี้ก็คือ
ชัดมาก
เดิม
นะครับ
เดิมตลอด
ดูประตูท้ายนะครับเมื่อกี้ที่เป็นรอยอยู่มันเป็นยังไงบ้างมันโดนมาหรือเปล่านะครับ สังเกตดูเม็ดอาร์คโอ้เม็ดอาร์คโคตรชัดเลยนะฮะ เม็ดอาร์คชัดมากนะครับดูกรอนนะครับกรอนก็คือยังมีอาร์คอยู่ยังมีแต้มสีอยู่
<laughs> ครับผม
นะครับแต้มสีเหมือนเดิม
แล้วก็ไล่มาดูประตูซีลก็ยังคงเดิมนะครับผมมาจากโรงงาน
ครับผม
ตลอดแนว ส่วนอันนี้ตัวนี้เป็นล็อกเด็กนะครับผม ล็อกเด็ก
ล็อกเด็กเด็ก18 19นะครับ
บางคนกลัวว่าเอ้ยซื้อรถไปแล้วประตูเปิดไม่ได้
ครับผม
<laughs> ประตูเปิดจากข้างในไม่ได้ก็คือ
ล็อกเด็กอยู่
อาจจะล็อกเด็กอยู่ก็คือป้องกันใครที่มีเด็กก็คือป้องกันไม่ให้เด็กเล่นประตูจากด้านใน
ครับผม เด็ก19
<laughs> ไม่รู้ไง
อ๋อพี่อย่าหัวเราะอย่างนั้นดิพี่
แล้วก็ ส่วนกระบะหลังก็มันก็จะมีอาร์คของมันอยู่นะครับน้องแบงค์ ไล่ดู
เห็นไหมเห็นไหม
ตลอด ว่ามันคงเดิมหรือเปล่าเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบ
มันไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าเนี่ย
เม็ดอาร์ค
มันมืดหน่อย
ใช่
มันจะอยู่ในตะเข็บ
เม็ดอาร์คอยู่ครบ
นะครับ ดูให้มันเป็นรูปเป็นสันก็ได้ครับ
ครับ
ช่องไฟระหว่างกระบะนะครับที่ห่าง มีรอยนูนๆว้าวๆโค้งๆบิดๆเบี้ยวๆหรือเปล่านะครับดูเส้นสายเส้นนี้นะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับตั้งแต่หัวจะรดท้ายนะครับ นะฮะ
ส่วนด้านหลังเราก็มาดูว่าฝาท้ายเดิมไหมเราก็ดูว่าน็อตเคยถอดหรือยัง
เคยถอดไหม
ไม่เคยถอดหรือ
มีแต่รอยขี้ใคร
แล้วก็มาดูซีลว่ายังเป็นซีลเดิมหรือเปล่า
รูน้
เหลี่ยมก็ยังเหลี่ยมเดิม แล้ว
ำกลม
ครับผมแล้วก็ อาร์คฝั่งนี้ก็ดูว่ามีรอยถอดน็อตมีขยับหรือเปล่า
ครับผมอันนี้เป็นรอยพับระหว่างมุมเสานะครับ
ใช่ครับผม
ก็คือมุมท้ายกระบะ
แล้วก็ลื้อดูว่ามีคราบสนิมหรือเปล่า
นะ มีแต่ขี้โคลนนะครับนิดหน่อย
ใช่เราไม่ได้ล้าง <laughs> ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับผมก็ให้ดูเหมือนกันว่า
มันยังไม่ได้ล้างนะครับ
มีอาร์คเพิ่มหรือว่ามีขยับหรือเปล่าอันนี้มาจากโรงงานนะครับผม
ครับผม
มีน็อตเคยถอดหรือเปล่า
นี่ไง อาร์ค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 ไหลลงมา
มีน็อตเคยถอดหรือเปล่าเหลี่ยมตรงนี้เป็นยังไงบ้างผิดรูปไหม
ครับ
อาร์คยังอยู่ครบครับผม
ท้ายเดิม
ครับ
ท้ายเดิมนะครับ
ไปก็ไล่มาดูฝั่งนี้ ว่าจอยังอยู่ครบไหมซีล อาร์คยังอยู่ครบไหมมันจะมีอาร์คอยู่นะครับผม
ครับผมด้านในนี้ดูไม่ค่อยเห็นนะครับ
อาร์คลงอ่ะ ใช่ แล้วก็เปิดประตูดู
ครับผม
ไล่ดูซีลขอบประตู ดูว่ามันยังคงเดิมหรือเปล่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ดูให้กันเสมอแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีล็อกเด็กนะครับผม
ประตูหลังส่วนใหญ่จะมีล็อกเด็กนะฮะทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับ
ใช่ครับ ดูจอประตู อาร์คยังอยู่ครบ
อาร์คอยู่ครบ
สังเกตอาร์คนะครับมันจะแนวเสมอเสมอกันใกล้เคียงกันมากเลย
ครับผม คือถ้าห่างไปมันก็ห่างต่างกันไม่เยอะนะครับดูแล้วให้มันเหมือนกัน
ครับ ครับผม
นะครับไม่ใช่ว่าหายไปเป็นคืบอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ
ก็ ประตูหลังก็ยังคงเดิม
ประตูหลังคงเดิมต่อไปมาดูประตูบานสุดท้ายนะครับประตูบานสุดท้ายมีสติกเกอร์ติดอยู่ที่เสา B นะครับสติกเกอร์ลมยาง
ครับ
นะครับกลอนประตูปกตินะฮะไม่เคยมีการไขของน็อตนะครับ
ครับผม
แล้วก็ อาร์คนะครับเหมือนเดิมนะฮะรอยอาร์ครอย
ใช่
spot ทั้งหมดยังอยู่ครบ
ครับผม
นะฮะแก้มหน้านะครับประตูไม่เคยถอด
ครับผม
นะครับ เบาะหนังก็เบาะหนังทั้งคันนะครับเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ
บอกคนขับปรับไฟฟ้า
เบาะขับปรับไฟฟ้าก็มีตำหนินิดหน่อยนะครับเป็นรอยยับของหนังนะครับจากการใช้งานนะครับก็
ครับผม
ดูแล้วองค์รวมนะครับ
คง
องค์รวมคือเดิม
ได้
นะครับองค์รวมคือ
เก็บสีฝากระโปรงหน้ามา
เดิมมากๆนะฮะมีเก็บสีขวาโปรงหน้านิดหน่อยนะครับแล้วก็ รอยเมื่อกี้น่าจะเอาไปดูก่อนดูอีกทีหนึ่งนะฮะว่าทำยังไงแล้วมันสวย
แต่ว่าสีฝากระโปรงหน้าก็คือยังคงสีโรงงานนะ
ผมว่านะน่าจะเคลมศูนย์แน่เลย นะครับเพราะว่าสีมันดูแบบไม่เพี้ยนเลย
ใช่
นะครับน่าจะไปเขาน่าจะเคลมที่ศูนย์มิตซูมาแหละ
ครับผม
นะครับอ่ะเราไปนั่งข้างในดีกว่าพี่
โอเค
นะครับ ก็นะครับ confirm สภาพเรียบร้อยนะครับในส่วนของ
ครับผม
body รถนะครับรวมทั้งในส่วนของการขับขี่อุปกรณ์ฟังก์ชันในการใช้งานนะครับที่มันจะใช้งานได้
ใช่ ครับ ครับผม
นะครับด้านในก็ตามสไตล์รถกระบะทั่วไปนะครับมือหงมือโหนนะครับไฟเก๋งมีให้นะครับออปชั่นก็
ใช่ครับผม
มาครบจัดเต็มนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยขออนุญาตทวนสเปครถนิดนึง
ครับผม
นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi New Triton นะครับ
ครับ
4ประตูนะฮะ Double Cab นะครับเครื่องยนต์ 2.4 เขาเรียก
ครับ ครับ
GLS Limited ถูกไหมพี่นะฮะตัว GLS Limited เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มี
ใช่ครับผม ใช่
4 Wheel
เกียร์ออโต้จอเนวิ
นะครับ จอเนวี่นะครับแล้วก็
ครับ
4 Wheel แล้วก็ รถปี 2015 เลขไมล์
ครับ
138,000 กว่ากิโล
ก็วิ่งปีละประมาณ20,000นะ
ได้ข่าวว่ารถมือเดียวด้วยนี่
ใช่รถมือเดียวออกห้าง
นะ ครับผมรถมือเดียวออกห้างป้ายแดนอุปกรณ์บุ๊กเซอร์วง service ครบ
กุญแจสำรองมีครบ
นะครับ กุญแจสำรองมีให้2ดอก
ครับผม
ออกห้างป้ายแดง
ล้านนิด
ผมให้สัก1,50,000แล้วกัน
ๆใช่
นะฮะมันต่างกันไม่เยอะ
ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ย
น้องแบงค์ขายเท่าไหร่
เราจะมาเสนอขายเท่าไหร่ดี
เอาไปสัก
500,000ขายไหมพี่
500,000นะ
500,000
ขาย499พอ
ทำไมเลขโคตรสวยเลยนะครับเลขสวยมากนะฮะเอาอย่างนี้นะครับ คันนี้เนี่ยผมถือว่า รถมันค่อนข้างที่จะสภาพค่อนข้างดีนะฮะอยากให้มาชมกันนะครับ
ครับ
คือตอนนี้ที่ขายเนี่ยก็คือขายอยากให้คนที่อยากใช้เอาไปใช้ต่อ
ครับผม ครับ
นะฮะเอาไปใช้ต่อจริงๆนะครับไม่ได้ว่าขาย ไม่ใช่ว่าขายเล่นขายล้นนะครับลองมาดูสภาพก่อนได้นะครับส่วนเรื่องราคาอย่างที่พี่ขวัญแจ้งนะครับ
ครับ
499,000 บาท
ครับผม
ไม่มีเครดิต ใช้ตังกี่บาทพี่ขวัญ
ไม่มีเครดิตก็ไม่ต้องใช้ตังค์เลยครับผมออกรถได้เลย เอาไปผ่อนได้เลย
นะ ถ้าคุยกันตรงๆนะ ผมขออนุญาตเก็บค่าดำเนินการ10,000ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิต ออกรถ10,000 เดียวจบ
แล้วถ้าลูกค้าบอกไม่มีจริงๆเลยน้องแบงค์แต่ชอบรถคันนี้มากเลย
เดินมาคุยดีช่วยเดินมาคุยดีนะครับช่วยเดินมาคุยนะครับ คุณว่ายังไงเดี๋ยวผมว่าให้ตามนะครับถ้าเกิดคุณว่าคุณไม่มีช่วงนี้ยุคเศรษฐกิจโควิดนะครับ
ครับ ครับผม
เข้ามาคุยกันดีกว่า
แต่ผมผ่อนไหวอ่ะ
ผ่อนไหวใช่ไหมแต่ว่าไม่มีตังค์ดาว
ใช่
นี่เริ่มตังหงิดตังหงิดใจหน่อยแล้วนะฮะลองเข้ามาคุยนะลองเข้ามาคุยได้นะครับผมว่าพวกผมทำให้ได้
<laughs> ใช่
นะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่อยากใช้เงินก้อนอยากจะ save ในส่วนของ ช่วงนี้นะครับเพราะช่วงนี้เข้าใจว่าทุกคนก็ต้องใช้เงินสำรองนะครับแล้วก็ต้องเก็บเงินสำรองไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นนะฮะแต่ถ้าคิดว่าตัวเองผ่อนไหวนะครับแล้วก็หารถที่สมรรถนะแบบนี้นะครับปีใหม่นะครับสภาพแบบนี้นะครับ
ครับ ใช่เก็บเงินไว้ใช้ ครับ
ลองดู Mitsubishi Triton คันนี้ไว้เป็นตัวเลือกแล้วกัน
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะ มีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับพี่ขวัญวันนี้
บุกป่าลุยสวนเข้าเมืองขึ้นเขา
บุกมาลุยสวน จริงๆรถคันนี้เจ้าของเดิมเขาก็น่าจะใช้ทั้งเข้าสวนแล้วก็ใช้ในเมืองเนาะ
ใช่
นะเพราะว่าดูจากสภาพภายนอกคือตอนมาเนี่ยโคตรกลางเลยแต่ว่าภายในเนี่ยไม่ได้เลยอย่างที่คิด
ใช่ครับผม
นะครับก็น่าจะใช้งานทั้งสองลักษณะนะครับ
ครับ
ครับผม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมพี่
ใครที่สนใจก็มาทดลองขับได้ครับผม
ครับผม
หรือว่าติดขัดปัญหาตรงไหนไม่สะดวกมาอยากให้เรารีวิวเพิ่มเติมตรงไหนให้ก็ยินดีครับผม
ครับ ครับผมอยากได้อยากชมตรงไหนเพิ่มเติมอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนี่ครับก็ติดต่อเข้ามาได้
ครับ หรือว่าต้องการสอบถามอะไรก็ยินดีครับผม
นะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมแถมฆ่าเชื้อโควิด -19 ให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวอบความร้อนให้ทั้งคันเลย
ฟรีใช่ไหมน้องแบงค์
นะ ฟรีเลยมาเลยนะครับ
โอ
ฟรี้มาจัดให้เลยนะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าช่วงนี้เนี่ยก็ต้องระวังตัวกันนะครับแต่
ครับผม
ถ้าเกิดว่า ติดลูกค้านะครับติดผมก่อนนะครับ <laughs> ผมโคตรคุกคีอยู่กับรถเลยนะครับผมกับพี่ขวัญนะครับก็เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดแล้วก็ทำสปาชุดใหญ่ให้นะครับแล้วก็อบ
<laughs> ใช่ ครับผม
ไอ้น้ำฆ่าเชื้อให้นะครับ 140 องศา
ครับ ครับ
นะครับรับรองได้เลยว่า รับประกันว่าปลอดภัยแน่นอน
ใช่ครับผม
ครับอ่ะ วันนี้ถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาอันสมควรเลิกแล้วนะครับวันนี้มารีวิวเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ขอตัวไปก่อน
ใช่ครับลองดูนะครับผมว่าราคาเนี่ย เหมาะสมกับยุคนี้มากเลย
ครับผม
กับ ปีรถ
อ่ะ
ใหม่แล้วก็สภาพรถยังโอเค
ครับผมรวมด้วยช่วยกัน
ใช่ครับผม
นะครับอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย
ครับ
นะครับ
ก็ แบ่งปันกันใช้แบ่งปันกัน
<laughs> แบ่งกันใช้นะครับ
ใช่ครับผมถ้าชอบจริงๆ
โอเค นะลองเข้ามาดู
เข้ามาทักทายกันได้ครับผม
นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมีลูกค้าต่างจังหวัดค่อนข้างที่จะเข้าเพจเยอะนะครับแล้ว ด้วยความที่ เราอยู่จังหวัดสุราษฎร์แต่ว่าลูกค้าที่จะซื้อรถเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ครับ
ผมบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดใดก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดคุณดูไลฟ์สดนี้จบนะครับรับรองนะฮะถ้าเกิดคุณตัดสินใจได้นะครับคุณโทรหาผมหรือโทรหาพี่ขวัญนะครับ
ใช่ ครับ
เราไปเจอกันหน้าบ้านคุณแน่นอน
บริการถึงที่
ถูกต้องนะครับเราไปเจอกันหน้าบ้านคุณแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆย้อนหลังนะครับ
ครับผม ครับผม
ผลงานเพลงนะครับต่างๆนะครับเรามีผลงานเพลงอยู่ในเพจนะฮะลองเข้าไปดูลองเข้าไปติดตามชมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอัปเดตข่าวสารสาระดีๆนะครับทั้งเรื่องรถเองนะฮะเรื่อง
<laughs>
อะไรเดีย เรื่องกระแสที่เป็นตอนนี้
ครับผม
นะครับ นะก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ
ครับผม
เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวไปก่อน
ครับผม
นะครับแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บบ๊ายบาย